รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
สวัสดี อาจารย์สุภัตราสันติรุ่งโรจน์และเพื่อนๆทุกคนนะคะ ดิฉันเป็นตัวแทนของกลุ่มปรัชญาการเมืองยุคกรีก นำเสนอโดย ดิฉันนางสาวสุมาพรเอี่ยมพิมพันธ์ พระมหา Chaiwat ชินวทันโน สามเณรณัฐพงษ์มูลเมือง และนางสาวนุจนาถพันแตงนะคะ ไปรับชมรับฟังการบรรยายของกลุ่มดิฉันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาบรรยายเรื่องปรัชญาการเมืองยุคกรีกนะคะ สภาพสังคมและสถาบันทางการเมืองของกรีกโบราณ มีการปกครองที่เรียกว่านครรัฐ เป็นระบบการปกครองที่แต่ละนครรัฐมีอำนาจอธิปไตยเป็นของตัวเอง รัฐบาลต่างๆ มีอำนาจในการดำเนินนโยบายทั้งภายในและภายนอกการปกครองประเทศได้ ในสภาพสังคมของกรีกมีลักษณะแบบชนชั้น โดยแบ่งออกเป็น สาม ชนชั้นนะคะ คือได้แก่ หนึ่ง ชนชั้นทาส สอง ชนชั้นคนต่างด้าว สาม พลเมือง ในสังคมยุคกรีกโบราณมีความคิดว่าบุคคลที่เกิดมาในสังคมที่ต่างกัน จึงทำให้มีหน้าที่ต่างกันต่อสังคมที่ต่างกันไปด้วย คนที่เกิดมาเป็นทาสก็จะต้องทำหน้าที่แบบทาส เกิดมาเป็นพลเมืองก็จะมีหน้าที่ทางการเมืองสังคม กรีกจึงอยู่บนพื้นฐานของชนชั้น ซึ่งการเป็นพลเมืองเป็นเกียรติของชาวเอเธน
รูปแบบการปกครองในยุคกรีก จะมีรัฐธรรมนูญ โดยถือว่าเป็นรูปแบบการปกครองที่ดีที่สุด มีองค์ประกอบ สี่ แบบ ดังนี้ หนึ่ง สภาเมือง คือพลเมืองทุกคนที่เป็นเพศชายที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไป สามารถเข้าร่วมหรือมีสิทธิ์เข้าร่วมประชุมในสภาเมืองได้ โดยประชาธิปไตยเป็นแบบประชาธิปไตยโดยตรง คือพลเมืองทุกคนสามารถเข้าร่วมประชุมได้ สอง สภาห้าร้อย เป็นองค์กรที่สำคัญ มีจำนวนสมาชิก ห้าร้อย คน โดยที่ประชาชนจากเผ่าต่างๆ จะเป็นคนเลือก และเป็นผู้แทนในการนำเรื่องราวเข้าสู่สภา และต่อมาก็ได้มีหน้าที่เพิ่มและมีบทบาทมากขึ้น สาม สภาสิบนายพล ทำหน้าที่เกี่ยวกับการวางนโยบาย ประกอบด้วยพลทหารจำนวนสิบคน มาจากการเลือกตั้งของประชาชน โดยมีประธานที่มีหน้าที่เทียบเท่ากับนายกรัฐมนตรีในปัจจุบัน สามารถวางแผน กำหนดนโยบายและการตัดสินใจ และมีหน้าที่เป็นประมุขของรัฐ สี่ ศาล มีความแตกต่างกับศาลในปัจจุบัน เนื่องจากศาลในยุคกรีกมีผู้พิพากษาที่มาจากพลเมือง การตัดสินใจจะมีผู้พิพากษาที่มาจากประชาชน มีการตัดสินใจด้วย และมีการควบคุมดูแลเป็นผู้แทน และควบคุมการทำงานของสภาห้าร้อยด้วย ต่อมานะคะ เรามาดูนักปราชญ์ที่สำคัญที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการพัฒนาสังคมในยุคกรีกนะคะ มีอยู่สี่ยุค หนึ่ง ยุคกรีกธรรมชาตินิยม ปรัชญาในยุคนี้นะคะ เกิดก่อนคริสต์ศักราชประมาณ หกร้อย ปี โดยการยึดหลักปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเป็นปรัชญาเพื่อแสวงหาความจริงเกี่ยวกับธรรมชาติ เกี่ยวกับธาตุและสรรพสิ่งบนโลกนี้ ยกตัวอย่างเช่น นักปราชญ์ชื่อซันเดอร์ได้ให้ทัศนะของตนว่าสิ่งที่เป็นปฐมธาตุของโลกควรจะมีความเป็นกลาง คือในตัวมันเองไม่มีอะไร ไม่เป็นอะไร ไม่เป็นดิน น้ำ ลม หรือไฟ ไม่สังกัดกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เป็นปฐมธาตุที่ไม่มีรูปร่าง ลักษณะตายตัว เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เป็นสิ่งที่คงอยู่ในนิรันดร์ เป็นสิ่งที่แผ่ซ่านไปทุกที่ ไม่มีที่สิ้นสุด อเล็กซานเดอร์นะคะ เขาเป็นลูกศิษย์ของทาเลส แต่เขาไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับทัศนะของทาเลสที่ว่าน้ำคือปฐมธาตุแรก เขาได้ทำแผนที่และได้ทำนาฬิกาแดดให้แก่ชาวกรีก และศึกษาปรัชญาของทาเลส เพื่อเขียนหนังสือและทำหนังสือปรัชญาที่มีชื่อเรื่องว่าธรรมชาติ และหนังสือเล่มนี้นะคะ ได้เป็นตำราปรัชญาเล่มแรกของกรีก
กรีกยุคมนุษย์นิยม กลุ่มปรัชญานี้เป็นพวกประกอบอาชีพครู ปรัชญากลุ่มนี้ศึกษาเรื่องมนุษย์โดยเฉพาะซึ่งถือว่ามนุษย์เป็นเครื่องตัดสินความถูกต้องทางศีลธรรม คุณค่าทางจริยธรรมเป็นสิ่งสัมพันธ์กับความรู้สึก ส่วนบุคคลมนุษย์เป็นเครื่องวัดสิ่งทั้งปวง ปรัชญากลุ่มนี้เรียกว่าปรัชญากลุ่มโซฟิสต์ ยกตัวอย่างเช่น นักปราชญ์ชื่อไพทากอรัส เรียกว่ามนุษย์เป็นเครื่องวัดทุกสิ่งทุกอย่าง หมายถึงมนุษย์เป็นเครื่องตัดสินความถูกต้องผิดทางจริยธรรม ไพทากอรัสยังกล่าวอีกว่าไม่มีมาตรฐานที่แน่นอนตายตัวที่จะตัดสินความจริง ความจริงทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับความรู้สึกของคนแต่ละคน กรีกยุครุ่งเรืองนักปราชญ์ยุคนี้เห็นว่าการแสวงหา ปฐมธาตุ คือแก่นแท้ของโลกนั้นไม่มีประโยชน์อะไร เพราะไม่ช่วย ทำให้คนกลายเป็นมนุษย์รักความยุติธรรม สิ่งที่มนุษย์ควรแสวงหาคือการรู้จักตนเอง รู้จักแก้ปัญหาชีวิต แนวความคิดปรัชญายุคนี้ย้ำถึงจิตใจ และคุณธรรม คุณธรรมคือความรู้การพัฒนาชีวิตคือการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม โสคราติส ปรัชญา ของโสคราติสเกิดขึ้นมา เพื่อหักล้างคำสอนของโซฟิสโดยตรงโสคราติสมีทัศนะว่า เหตุผลเป็นเครื่องแสวงหาความรู้ที่ช่วยได้ ที่ช่วยให้คนเรา ค้นพบ ความจริงแบบ ปรนัยหรือมโนภาพ ของสิ่งทั้งหลาย แนวคิดการปกครองสิ่งสำคัญของโส โสเกติส คือราชาปราชญ์ให้ปราชญ์เป็นผู้ปกครอง เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย มีอำนาจในการบัญญัติกฎหมาย ด้านบริหาร และยังมีอำนาจในการตัดสินคดีต่างๆ เชื่อว่าสังคมจะมีความสุข เพราะปราชญ์จะทำแต่สิ่งดีๆ และส่งเสริมให้ประชาชนทุกคนมีคุณธรรม สังคมก็เด็ดก็จะดี
เพลโตเป็นนักปรัชญาที่วางรากฐานทางการศึกษาวิชาต่างๆ การปกครองวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ เป็นศิษย์ของโสคราติส เพลโตตั้งสำนักศึกษาขึ้นเพื่อให้การศึกษาแก่เยาวชนกรีก เพลโตตั้งสำนักศึกษาขึ้นแห่งนี้ว่าเป็นอะคาเดมี่ แนวความคิดของเพลโตจะเชื่อมั่นในเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรม ซึ่งเป็นแนวความคิดที่คล้ายคลึงกับ โสเครติส อริสโตเติลเป็นศิษย์ของเพลโต เป็นปรัชญาคนสุดท้าย ของปรัชญากรีกสมัยรุ่งเรือง อริสโตเติลได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาของตรรกศาสตร์และสัตววิทยา อริสโตเติลกล่าวว่ามนุษย์เป็นสัตว์การเมือง จึงต้องอยู่ร่วมกันเพื่อความปลอดภัย ที่อยู่ร่วมกันในชุมชนเพื่อการดำรงอยู่ได้ โดยมีการจัดระบอบการปกครองเพื่อรักษาความปลอดภัย ความสงบสุขและความยุติธรรม ในทัศนคติของอริสโตเติล การปกครองที่ดีที่สุดคือ โพลิตี้ การปกครองแบบรัฐธรรมนูญ โดยคนหมู่มาก เป็นรูปแบบรัฐที่ปกครองโดยชนชั้นกลาง อาศัยรัฐธรรมนูญเป็นหลักในการปกครอง มองว่าชนชั้นกลาง เป็นกลุ่มที่มีเหตุผลมากกว่ากลุ่มคนอื่นๆ สี่ กรีกยุคจริยศาสตร์ ปรัชญายุคนี้เน้นจริยศาสตร์ศาสนา แนวความคิดของปรัชญายุคนี้ เริ่มเสื่อมลงเพราะการเมืองสงครามเข้ามาแทรกแซง ทำให้เกิดความระส่ำระสายทางความคิด รัฐ นครรัฐของกรีกตกอยู่ภายใต้อำนาจของโรมัน ปรัชญายุคนี้กระตุ้นความสุขจากจิตใจที่สงบ สร้างมิตรภาพ กลุ่มปรัชญานี้ประกอบด้วยลัทธิสุขานิยมหรือรัตตินิยม ผู้ก่อตั้งลัทธินี้ชื่ออริสติปุต ปรัชญาสุขนิยมถือว่าความสุขอยู่ที่ความแสวงหาความพึงพอใจ ได้มากอย่างที่สุด ขณะมีชีวิตอยู่การแสวงหาจะต้องทำอย่างรอบคอบด้วยสติสัมปชัญญะหลีกเลี่ยงจากสิ่งที่จะนำไปสู่หายนะและความเจ็บปวด ลัทธิพิคิวเรียนนิยม ผู้ก่อตั้งคือเอพิคิวรุส เขาตั้งสำนักมาสอนสานุศิษย์เรื่องศิลปะการดำรงชีวิต โดยเน้นความสุขทางใจมากกว่าความเพลิดเพลินทางกาย ถ้าดำรงชีวิตอยู่ด้วยปัญญาจึงจะมีความสุข ความสุขที่เกิดจากมิตรภาพเป็นความสุขที่ประเสริฐที่สุด
ลัทธิสโตอิกนิยมนะคะ ผู้ก่อตั้งลัทธิชื่อเซโนทัศนะ ปรัชญาของกลุ่มนี้ ว่าด้วยชะตากรรมเป็นสิ่งที่เราหลีกไม่พ้น เพราะฉะนั้นเราจะต้องยอมรับ กรรมของตนด้วยความสงบเสงี่ยมนะคะ ลัทธิต่อไปคือลัทธิซีนิก ผู้ให้กำเนิดปรัชญาสำนักนี้คือ แอนดิสเทนิส นักหลักปรัชญาคือความสุขคือการตัดทุกข์ซึ่งในชีวิต ออกไปไม่ให้เหลืออะไรเลย แม้แต่สิ่งที่จำเป็นมีชีวิตอยู่ในแต่ละวัน อย่างไร้กังวล จุดมุ่งหมายสูงสุดของชีวิตคือความเป็นอิสระจากความ สุขและทรัพย์สมบัติทั้งมวลนะคะ
ปรัชญาในยุคกรีกแบ่งออกเป็นสี่ยุคนะคะ แต่ละยุคก็จะมีแนวคิดและความคิด ที่แตกต่างกันตามสภาพแวดล้อม และความเป็นอยู่ของบริบทในสังคมนั้น มีนักปรัชญามากมายที่มีความสำคัญที่ทำให้สังคมในยุคกรีกนั้น และประชาชนในยุคกรีกสามารถอยู่ร่วมกันได้นะคะ